โอ้โห เทเวอร์แนนเวนอย่างซัวเลย <laughs> โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ได้เกมโปเกมอน Trading Card Game ออนไลน์เหมือนเดิมนะครับผมซึ่งวันนี้เรามาอยู่กับพี่สามในการเปิดแพ็คแล้วโอเคก็วันนี้นะครับความพิเศษของมันอยู่ที่ว่าผมมาเปิดแพ็ค guardian rising ทั้งหมด ห้าสิบซองด้วยกันนะผมก็เปิดไปแล้วนะตะกี้ซองนึงแต่ว่าพิเศษยิ่งกว่านั้นก็คือมันเป็นไอเดียของผมเองใช้เงินเราเติมเอง <laughs> อันนี้คือถ้าเจ๊งก็คือเจ๊งที่ผมแหละครับไม่มีใครมาเกี่ยวข้องด้วยทั้งนั้นโอเคก็มาลุยไปพร้อมกันครับผมอีกสี่สิบเก้าซองที่เหลือนะครับไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าสำหรับเป้าหมายของ part นี้ก็คือทาปูเลเล่แน่นอนครับแพ็คนี้มันมีดีอยู่ที่ทาปูเลเล่นั่นแหละครับไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าผมอยากได้จริงๆนะผมขอแค่ จี เอ็กซ์ อะเกินสิบห้าใบขึ้นไปไม่รู้โลภมากไปหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าก็ต้องมาลุ้นกันแล้วได้เป็นชาปิโดนะครับผมโคตรขยะเลยครับ เออมันทำไมฉลามแพ็คที่สามนะผมได้หรือเปล่าก็ตั้งแต่เปิดให้เพื่อนมายังไม่ได้อะไรดีๆที่มันดีแบบ perfect อะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าวันนี้แหละเปิดให้ตัวเองครับผมเหมือนจะเจ๊งกว่าเดิมอีกเนี่ย เทเวนั้นต้นไม้มาสองใบแล้วนะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้ จี เอ็กซ์ นี่ผมร้องไห้จริงๆนะเนี่ยเออโอ้โหนกสเวนโลครับ ทาปูเลเล่มันอยู่ไหนวะทำไมผมไปดูฝรั่งเปิดมันเปิดทีร้อยแพ็คมันก็ไม่ได้เอ้าเดี๋ยวแล้วจะพูดทำไมวะเนี่ย แต่บางคนเปิดสิบยี่สิบแพ็คก็ได้มีมิคิวมาครับผมแล้วอื ปังโกโลนะครับผมแพนด้าซ่าครับ แพนด้าขาเฟี้ยวนะครับผมมาซองต่อมานะผมได้เป็นอะไรเอ่ยโอ้โหจังโมโอจริงๆผมอาจจะเล่น deck นี้ก็ได้นะมันเท่ดีครับและได้มาเยอะเหลือเกินแล้วเป็นอาโรล่าโกเลมนะครับผมก็ยังคงไม่มานะครับมันต้องลุ้นจากรู้สึกว่าจะใบสุดท้ายเท่านั้นครับถ้าเป็นทาบูเล่หรือว่าใบรองก็แหละถ้าเกิดว่ามันเป็นให้เปิดสองใบสลิกู้เฮ้ยมีกูด้าหรือเปล่าเนี่ยเกมนี้อาจจะเล่น deck นูเมลกอนแต่ไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่านะครับ deck นูเมลกอนเดี๋ยวต้องมาดูกันก่อนผมก็ยังไม่ค่อยได้ศึกษาอะไรมากมายก็ เปิดแพ็คไว้ก่อนเอาทาปูเลเล่ไว้ก่อนครับเห็นคนบอกว่ามันเก่งใช่ไหมนี่ไงกุมมี่มาเป็นฟลอยด์นะครับผมแล้วได้เป็นโอ้โหวิกาโว จี เอ็กซ์ นะครับผมได้มาอีกหนึ่งใบผมรู้สึกจะเคยเปิดได้แล้วครับก็ ผมเคยนี่ไปผมไปเล่นแล้วผมก็เอาเงินในเกมไปเปิดแต่แพ็คนี้แหละ <laughs> โอเคมาแพ็คต่อมาแล้วผมผมได้บิวใบเดียวแล้วเป็นโอ้ยดัมป้า จี เอ็กซ์ อันนี้ก็เหมือนจะเคยได้แล้วครับได้ใบแรกเลยก็คือมันจะมีแพ็คหลังจากที่เราสู้ เอ็น พี ซี ห้าเกมแรกมันก็จะสุ่มให้เราหนึ่งใบก็เหมือนจะมีแล้วอะโอเค ใบต่อมาโอเค จี เอ็กซ์ มาติดต่อกันสองใบก็ถือว่าโอเคนะครับแบบนี้มาหน่อยทาปูเลเล่ จี เอ็กซ์ โอเครอบนี้ได้ลุ้นสองใบใบหลังก็แล้วกันแล้วโอ้ โอริโคริโอนกน้อย วันนี้ลุกนะครับผมเป็นวานิลา น้องไอติมนะครับมาไม่เป็นไรครับเราเหลือเยอะอยู่เรายังเหลือตั้งเยอะครับให้ลุ้นแล้วรอบนี้สองใบใบแรกก่อนเลยเป็นอืมเดลไมส์นี้ก็เหมือนเคยได้แล้วนะครับแล้วมัสเดลอันนี้ก็เหมือนจะเคยได้หมดแล้วอะ เออมีแต่การซ้ำๆครับ จี เอ็กซ์ ขอคอมโมโอ จี เอ็กซ์ ก็ได้ทั้งนั้นอ่ะมังกรนะครับมังกรต่อสู้เนี่ยฮาคาโมเนี่ยผมจะครบเซตแล้วมั้งเนี่ยเผลอๆครับแล้วโอเคโทปาเซก จี เอ็กซ์ คือมันสวยนะแต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันไปเล่นจริงได้หรือเปล่าไม่แน่ใจครับ จี เอ็กซ์ ใหม่แล้วว่าถือว่าตอนนี้มือเราขึ้นบ้านครับ จี เอ็กซ์ มาทั้งหมดทั้งหมดสามใบแล้วครับตอนนี้แล้วรอบนี้ได้เป็นเป็นเป็นเออต้นไม้ตามมาหลอกหลอนครับเหลืออีกสิบ สามสิบห้าแพ็คนะครับผมตอนนี้ผมเปิดทั้งหมดสิบห้าแพ็คแล้ว รอบนี้ได้เป็นโอเคสองใบมาก่อนเออกูด้าเชโดเพิ่งเคยได้เหมือนจะ new นะครับตัวนี้ไม่เคยได้นะแล้วเป็นฟอยล์ด้วยโอเคอาจจะเล่น deck กูด้าได้นะครับมือก็แล้วโอริโคริโอครับนกน้อยเฮ้ยดีดีครับโอเคแพทที่ผมโอเคนะผมอยากได้กูด้าครับต้องการอีกสามใบรู้สึกว่า deck หนึ่งจะใส่ได้สี่ใบเนาะได้เป็นอะไรโอเคมีมิคิวฟลอยครับแล้วก็ วันนี้ลุกธรรมดาครับผม เป็น rare ที่ไม่ใช่ฟอยล์ด้วยนะ โอ้ยอย่างซวยเลยครับมาแพ็คต่อมานะครับได้ใบเดียวฮะแล้วอันนี้ new แล้วเป็นพันโกโลนะครับผมแพนด้าตัวเดิมครับ เสียใจ นูเมลกอนอยากได้ครับกูด้ามาอีกหน่อยได้ไหมสักใบหนึ่งอือเป็กเพกติติ้วนะครับผมชอบร่างสองมันมากนะน่ารักมากแล้วเป็นโอเคซาลาเซลนะครับ ก็ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าเหมือนกันครับแต่ว่ามันเป็นโปเกมอนไฟพิษเนาะ deck เนี้ยแล้วโอเคสองใบมาอีกแล้วอ่ะแล้วใบแรกเดลไมส์ครับผมแล้วก็โอเคลิลิแกนนี่ไงร่างสองไอตัวตะเกียที่ผมชี้ให้ดูอ่ะ น่ารักครับชอบชอบชอบแต่ไม่รู้มันเล่นจริงได้หรือเปล่านะ โอเคแล้วก็แพ็คต่อมานะครับโอเคสองใบใหม่แล้วว่าเฮ้ยถือว่าโอเคนะดวงดีอยู่นะแล้วโอริโคริโอนกน้อยกับโพโพโบพาสนะครับผม <laughs> บอกว่าดวงดีแต่การ์ดใบมันห่วยอะครับแต่ได้สองใบแรก็ถือว่าดีอยู่นะ แล้วโอเคสองใบอีกแล้วว่ะถือว่ามาแล้วโอเคใบแรกเป็นมัสเดลนะครับอุ้ยสวยนะทำไมสวยออกมาใบนี้แต่ว่าไม่ใช่ฟอยล์ตรงเนี้ยเป็นฟอยล์ข้างล่างแล้วก็ใบสุดท้ายโอ้โหซัปปิโด เออขยะดีๆสลิกู้มาได้ครับ แต่ต้องเอานูเมลกอนเท่านั้นอยากได้นูเมลกอนรู้สึกว่าจะเป็น rare รู้สึกว่าสองใบสุดท้ายแน่เลยโอ้ยมารัวๆแล้วครับสองใบสุดท้ายแล้วได้เป็นเป็นเป็น อันนี้เพิ่งได้ครับผมอาโรล่าแซนสแลชหรือว่าแซนปังแล้วก็เต่าไม่ใช่ร่าง จี เอ็กซ์ ครับก็ถือว่า ชิวๆไป มาต่อมาไม่รู้ว่าเปิดไปกี่ซองแล้วไม่ได้นับโอ้ยรอบนี้ได้ซองเดียวผมได้เป็นโอริโคริโอนกน้อยครับผมเรามาถึงเกือบครึ่งทางแล้วนะครับ ยังไม่ได้เลยครับทาปูเลเล่มาไหมรอบนี้ไม่มาครับถ้ามามันก็จะเป็นสีลุงๆสวยๆงามๆผมก็อยากสัมผัสความรู้สึกเวลาเปิดได้นะแต่มันไม่มาสักทีอะดิ โอเคอุ้ยสองใบมาอีกแล้วว่ะแล้วใบแรกโอริโคริโอนกน้อยครับแล้วใบต่อมาอืมวาชิวาชิ จี เอ็กซ์ นี่ก็เหมือนเคยได้แล้วนะครับผมเป็นเกรดแล้วจะเป็น ultra rare นะครับอย่างนี้ full art โอ้สวยสวยแล้วแต่ จี เอ็กซ์ ก็มาแต่มันก็ไม่ดีพอที่ผมจะพอใจแล้วโอเคโอริโคริโอผมว่าได้ครบทุกสีแล้วครับตอนนี้ ออกง่ายจิเป่งเลยครับอยากได้กูด้าจริงๆนะจากใจเลยครับโอ้โหรอบนี้ไม่มีให้ลุ้นสองใบแล้วโอเคโคโม จี เอ็กซ์ เป็น ultimate rare ครับอย่างนี้สวยๆโอเคอยู่ได้อยู่ครับได้อยู่ผมอาจจะเล่น deck โคโมโอก็ได้นะครับไม่แน่นะ โอเคใบต่อมานะครับผมเป็น วิทอ่าวิมซีคอร์ดอันนี้ไม่เคยได้แล้วก็กูด้าโอเคโอเคมาแต่ไม่ใช่ฟอยครับใบนี้โอเคโอเคโอเคได้ได้สองใบแล้วขาดอีกแค่สองใบเท่านั้นครับถือว่าโอเคนะเพื่อผมอาจจะจัด deck กูด้าเป็น deck แรกก็ได้นะครับ แล้วก็ต่อมาเป็น นกน้อยอีกแล้วครับผมสวอลโลแต่ตอนนี้ผมว่าได้ร่างหนึ่งกุมมี่ไอสลิกกูร่างสองได้ครบหมดแล้วล่ะแล้วก็ต่อมาอือหือโฟโบพาร์ทครับใบที่สองมาแล้วเหลือยี่สิบซองสุดท้ายนะครับทาปูเลเล่ยังไม่มีแม้แต่เงาเลยครับตอนนี้ได้เป็นเป็นเป็นโอ้ยไหลคันลองเจงอันนี้ก็โอเคนะผมเหมือนเหมือนจะเคยได้อยู่ใบหนึ่งถือว่าโอเคใบนี้ดีครับเอาไปแลกซองได้คนต้องการกันเยอะอยู่ครับใบนี้แลกได้ทั้งหมดสองซองมั้งถ้าเกิดว่าผมจะไม่ผิดนะผมเคยไปดูอยู่แล้วต่อมาเป็นเป็นเป็นเจ๊กไหมอือหือชาลาเซลนะครับทาปูเลเล่ก็ยังไม่มาฮะ มันน่าจะได้ยากสุดในแพ็คนี้แล้วมั้งครับผมว่านะอาจจะเป็นเพราะว่าเราไปคาดหวังกับมันเยอะด้วยโอ้คอมโอ จี เอ็กซ์ ใบอีกใบหนึ่งแล้วครับผมโอเคไม่รู้ว่าได้กี่ใบแล้วครับน่าจะได้ประมาณ สองสาม ใบแล้วมั้งตอนเนี้ย อาจจะจาก deck เล่นได้เลยก็ได้มั้งครับ <laughs> โอเคต่อมานะผมได้เป็นอะไรเอ่ยนี่ไงร่างสองของมันครับจางโมโอแล้วอือหือทารอนเฟรมนกน้อยครับผม นกไฟของซาโตชินะครับ ซองที่สามสิบห้านะครับมาหรือเปล่ารอบนี้ มาไหมอือได้ลุ้นซองเดียวครับแล้วได้ บิกตินี่ครับเป็น foil holo foil ครับผมหรือว่า super rare ในยูกินั่นแหละผมว่าจะบอกไอเกรดผิดก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าไม่ไม่ไม่เคยเล่นแล้วได้เป็นจางโมโอเป็นเกรดฟอยนะครับแล้วก็อือหือวิกทีเบลนะครับ ทาปูเลเล่มันอยู่ที่ไหน ทาปูเลเล่มันหายไปใสโอเคต่อมาเป็นโอ้ยเห็นม่วงๆคิดว่าทาปูเลเล่เป็นโกลิดนะครับ โอ้ยจะหมดแล้วสี่สิบซองแล้วนะครับผมแล้วเป็นโอเคโอริโคริโอนกน้อยแห่ง แห่งดินแดนอโลล่ามาอีกแล้วนะครับโอ้ กูมี่กูมี่โอเคอันนี้เป็นคาโคโมฮาคาโมร่างสองไอจางโมโอร่างหนึ่งโอเคแล้วเป็นอือหือ นกอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย มันจะเยอะไปไหนอะ ชิบหายแล้วไงแล้วรอบนี้ใบเดียวตลอดเลยครับหลังๆนี้ได้ใบเดียวแต่ว่าโอ้โหใบซ้ำอีก โอ้ยผมจะเปิดฟาร์มนกได้แล้วนะครับเนี่ย เอากูได้อีกสักสองใบได้ไหมอย่างน้อยอะถ้าเกิดไม่ได้อุ้ยได้เป็น choice band เกตฟอยครับผมแล้วก็โอ้ยเมตากรอส จี เอ็กซ์ อันนี้โอเคนะน่าจะดีอยู่นะครับเมตากรอส จี เอ็กซ์ เนี่ยน่าจะมีราคาอยู่นะพอแลกซองได้แต่ว่า เก็บไว้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวค่อยมาสรุปผลว่าผมได้มากี่ใบแต่ผมก็จำไม่ได้เพราะผมมีของเก่าอยู่แล้วเหมือนกันไงแล้วรอบนี้ได้เป็น โอเคนกใหม่แล้วครับล็อกลัฟเฮ้ยสวยเหมือนกันนะน่าจะมาเล่น deck อันนี้ได้ครับไลแคนล็อกแต่ว่าผมมีแค่สองใบเองอะดิ จี เอ็กซ์ อะ โอเคแล้วรอบนี้ได้เป็นอะไรโอ้โหใบเดียวตลอดเลยครับช่วงหลังๆนี้โอเคโซกาเลโอร่างธรรมดานะครับ โอ้ไม่เหลือไม่ถึงสิบแพ็คแล้วตอนนี้ จะใกล้หมดแล้วครับผมเติมมาแป๊บเดียวอุ้ยโอเครอบนี้ได้สองใบใบสุดท้ายก็เลยเป็น วิแชทแล้วก็โอ้ยเห็นชมพูอีกแล้วคอมเฟ ทำไมมันไม่มาสักทีครับทาปูโคโค่ก็ได้ เหลือกี่ใบไว้เนี่ยไม่ได้ดูด้วยโอเคใบสุดท้ายเป็น โกทิตนะครับผมแล้วก็เหลือห้าแพ็คสุดท้ายของจริงแล้วตอนนี้อันนี้แพ็คที่หกครับ นับถอยหลังสู่ห้าแพ็คสุดท้ายแล้วได้เป็นไม่มาครับผมซาลาเซลโคตรสวยเลยครับ ทาปูเลเล่ไม่มานี่ผมเหงื่อตกแล้วเนี่ย ห้าสิบซองครับไม่ได้ครับแล้ววิดแคทวาชิวาชิเป็นเออแดมป้าครับเห็นอย่างนี้คิดว่าเป็นกูด้า โอ้ยเสียใจแต่ว่าเดี๋ยวลองเอาไป trade ดูอาจจะมีคนต้องการการ์ดที่ผมมีอยู่เหมือนกันครับแล้วรอบนี้ได้เป็นอะไรมาอีกแล้วไอ Altar of the ซูเน่เนี่ยซันเน่เนี่ยแล้ว เลควาซ่าเหมือนจะเคยเปิดให้เพื่อนได้ไปแล้วนะครับใบนี้แต่ ไม่อยากได้ครับมาสามแพ็คสุดท้ายนะแพ็คที่สามครับแพ็คนี้ นับถอยหลังครับโอเคได้ใบเดียวทาปุเลเล่ก็ไม่มาสักทีหนึ่งสองแพ็คสุดท้ายครับเจ๊งครับผมว่าน่าเจ๊งถ้าเกิดทาปูไม่มานะถ้าตาปูมาถึงแม้ว่าจะได้ยังไงแย่ๆไงผมว่าคิดว่าก็คุ้มแล้วล่ะแต่ถ้ามันไม่มาก็คือเจ๊งแล้วครับแล้วก็แพ็คสุดท้ายครับเวลลอด โอ้โห มาไหมอ่ะ โอ้ my god โอเคสองใบครับใบแรกไปก่อนเลยเป็นเบลลอดปาวานมาใบสุดท้ายครับซ้ำไปแล้วก็ไปโอ้ยแอปโซครับผมเป็นฟอยก็จริงแต่ เจ๊งผมว่าเจ๊งก็นั่นแหละครับประมาณนี้แล้วกันเออ part นี้เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูว่าเราเปิดได้อะไรกันบ้างครับในร่างของ จี เอ็กซ์ นะ ตอนนี้ผมมีเป็นเออไลคันล็อกสองใบ แล้วก็โอ้ยเมตากอสผมเคยได้มาแล้วฮะนี่ครับแล้วก็ได้เป็นอันนี้มาโทปาเซกอีกหนึ่งใบแล้วก็เป็น คอมโมโอนะครับเอ้ยเหมือนผมไม่เคยเปิดให้เพื่อนได้ปะใช่ไหมคุ้นๆอยู่อ๋ออ๋อนี่นี่ผมเปิดได้เกต ultimate rare นะครับผมอุ้ยอาจจะเล่นได้จริงก็ได้นะเพราะว่าผมมีจางโมโอเดี๋ยวผมลอง search ดูก่อนจางโมโอเรามีหรือเปล่าวะเอ้ย search ชื่อตรงไหนวะเนี่ย อ๋อโอเคจางโมโออ๋อแต่มันไม่มีร่าง จี เอ็กซ์ นี่หว่าโอเคเนี่ยผมจางโมโอผมมีทั้งหมดสองใบด้วยกันเป็นเกรดฟลอยนะครับผมแล้วก็มีธรรมดาแต่ว่าไม่ใช่ฟอยแล้วก็รู้สึกใบต่อไปก็จะเป็นเอ่ออะไรวะคอมโมโอไหมโฮโคโมเหรอโฮโคโมใช่ไหมวะถ้าจำไม่ผิดนะครับจำชื่อไม่ได้แป๊บนึงนะโอเคที่ครับเจอแล้วผมฮาคาโมผมมีทั้งหมดหกใบไม่มีฟอยล์เลยครับผมแล้วก็แล้วผมจะมาดูนี่นะครับผมตระกูลกูด้านะครับน่าจะมีทั้งหมดสองใบแล้วมั้งผมไม่เคยเปิดได้เลยนี่ครับเป็นฟอยล์หนึ่งใบแล้วก็เป็นธรรมดาหนึ่งใบนะครับถือว่าไม่แน่ใจว่ามาเล่นจริงได้หรือเปล่านะสำหรับไอ้กูด้านี้นะครับไม่เคยเห็นคนเล่นเหมือนกันแล้วก็เดี๋ยวมาดูสลิกู้ใช่ไหมสลิกู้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 มีฟอยล์หนึ่งใบนะครับผมแล้วก็ร่างแรกเป็นร่างอะไรวะกูมี่กูมี่กูมี่ไม่แน่ใจว่ามีฟอยล์หรือเปล่าครับแต่ว่ามีอยู่สองใบอุ้ยอาจจะเอามาเล่นได้ก็ได้แต่ว่าผมมีกูด้าแค่สองใบเองอะก็ เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับถือว่ามันก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อะแต่ว่านั่นแหละมันไม่ได้แค่ไม่ได้ทาปูเลเล่ผมว่ามันก็เจ๊งแล้วโอเคก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะชอบฝากกดไลค์มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะสำหรับผมต้องขอตัวไปตาลาไปเที่ยวนี้นะครับผม เริ่มพูดจาวิวเรื่องนะโอ้เสียดายแต่ว่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราค่อยมาเปิดกันใหม่แล้วกันเนาะรอผมมีทุนก่อนครับสำหรับวันนี้ก็ไปจริงแล้วบายจ้าบายจ๋าบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบายบายบาย บายบายครับ